ไฮเวย์ไฟแดงตรงหน้าถนนใหญ่ ป้ายเขียวๆคือโลตัส ตรงข้ามกับโลตัสนะครับ ตรงข้ามกับโลตัสคือเซ็นทรัล หันมาตรงนี้ ติดกับกู๊ดเยียร์นะครับติดกับกู๊ดเยียร์ที่เห็นรั้วคอนกรีต คือบ้านผมคือคอกม้า ตรงนี้คือคอกม้าด้านหน้าคอกม้าที่ติดกับไฮเวย์นะครับ บ้านรั้วยาวครับ ถึงพุ่มไม้ข้างหลังนู้นเลยนะครับ เริ่มจากนี่เข้าไปถึงนู่น อันนี้เพื่อนบ้าน มายืนถ่ายตรงหน้าประตูบ้านนะครับ อันนี้คือเพื่อนบ้าน อยู่หน้าประตูบ้านครับ ข้างในเป็นโรงยิมไอ้ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายในบ้านให้ดู ผมไปไหนไปไหนลำปางผมส่วนใหญ่ผมขี่จักรยาน ตั้งชื่อที่เลี้ยงม้าว่าลานม้าเขลางค์ บ้านก็เป็นบ้านเลขที่1พอดีนะครับ อันนี้ต้นมะม่วง ลำปางเรียกต้นมะม่วง3 ปี อันนี้ตรงนี้คือโรงยิม ตรงซ้ายมือนี้คือบ้านผม ตรงหน้ารถตรงนี้เป็นโรงเก็บฟาง ด้านนี้ก็เป็นโรงเก็บฟาง ถ่ายจากหน้าบ้านไปทางไฮเวย์ ตรงนี้คือคอกม้า อันนี้ถ่ายกลับไปหลังบ้านครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายรายละเอียด อันนี้คือม้าที่เราเลี้ยง นะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ให้อาหาร ก็ เขาก็ทานกินอาหารอยู่ แล้วหลังจากกินอาหารเสร็จเขาก็จะออกไปเดินเล่นไม่ประตูไม่ได้ปิดครับ ข้างหน้าตรงนี้ ปลูกน้อยหน่าไว้ ครับเมื่อก่อนเคยเป็นคอกม้า ตอนนี้ม้ามีน้อยลง ตรงนี้เป็นต้นน้อยหน่า เพิ่งจะน่าจะออกผลปีแรกครับ ลงข้างหน้าปลูกองุ่น แต่ยังไม่เป็นครับหมายถึงว่ายังปลูกไม่เป็น ปลูกมาปีนึงละยังไม่งามเลยแต่ว่าต่อไปน่าจะงาม ซ้ายมือนี้คือเล้าไก่ พันธุ์ เล้าแรกตรงนี้ผมเพาะเอง หมายถึงว่าผมเอามาผสมข้ามพันธุ์ ได้ไก่ตัวเมียสีขาวได้ตัวผู้สีลายๆ ผมตั้งชื่อพันธุ์ไฮบาร์ อันนี้เล้าไก่ ไก่ทั้งหมดมีอยู่6เล้า เลยเล้าไก่มาข้างหลัง มีกอไผ่มีกอไผ่อยู่4กอ แล้วก็ตรงนี้ คือสวนสัก นะครับ ปลูกต้นสักไว้ประมาณนี้ครับ20 กว่าปีแล้วครับ แล้วก็ ที่ เลยเข้าไปที่มีต้นไม้เขียวๆ เป็นบ้านของเพื่อนบ้านแล้วครับ ไก่ชุดนี้ไข่ดกมากครับ เรียกพันธุ์ไฮบริด สองตัวนี้ชื่อพันธุ์บาร็อก ขาวหางดำเรียก ซัดเซ็ก อันนี้ก็ไฮบริดอีกชุดหนึ่ง นี่ครึ่งด้านหลังครับ ครึ่งด้านหลัง อันนี้บ้านเพื่อนบ้านแหละครับ บ้านเพื่อนบ้าน ครึ่งข้างหลังด้านขวาผมปลูกต้นกล้วย ที่มีมุงหลังคาดำๆนะครับคือทุเรียน ปลูกทุเรียนปีที่แล้ว ไม่เข้าใจ ว่าเขาต้องการน้ำมาก ลดน้ำเท่ากับลด มะม่วงปรากฏว่าเขาตายครับ ด้านซ้ายปลูกมะละกอไว้เริ่มจะหมดแล้วครับ เมื่อเดือนที่แล้วดกมาก เก็บไปสัก40ลูกน่าจะได้ละ นะครับอันนี้มะยงชิดเพิ่งปลูก2ต้นนี้มะยงชิด3ต้นนี้มะยงชิด ขวามือตรงนี้คือทุเรียน ต้นนี้คือทับทิม แล้วก็ ทุเรียน เลยไปข้างหน้าตรงกลางเป็นฝรั่ง ขวามือ เป็นแถว คือมะม่วงน้ำดอกไม้เพาะเม็ดเองปลูกเมื่อปีที่แล้ว ต้นนี้คือมะม่วงอกล่อง ผมเพาะเม็ดเองปลูกเอง สัก20 ปีได้แล้วครับตั้งแต่ เริ่มว่าจะกลับมาอยู่ลำปาง ก็ น่าจะเริ่มแก่จัดแล้วครับ เริ่มแก่จัดแล้วครับร่วงละ ถ้าร่วงแบบนี้เริ่มแก่จัด เดี๋ยวก็จะสอยทั้งหมดลง ว่างๆมาเที่ยวนะครับ อันนี้อยู่ข้างล่าง จบรายการครับ